สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น 6 ปีแล้ว กำลังจะเข้าสู่ปีที่ 7 ชีวิตของการทำงานที่อยู่ต่างประเทศบอกเลยว่าเหนื่อยสุดๆ เหนื่อยแต่ก็ต้องอดทน เวลาเลิกงานเราก็ต้องกลับมาทำกับข้าวกินเอง ห่อกับข้าวไปกินโรงงาน กลับมาก็ต้องทำกับข้าว ก่อนจะออกไปทำงานก็ต้องกินข้าว โห เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆ แต่นั่นแหละทุกคน มันไม่ได้มีตลาดนัดเหมือนประเทศไทยเนาะ เวลาหิวเมื่อไรก็แวะเข้าเซเว่น แวะไปกินของตลาดนัด เป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ ส่วนเมนูที่จะทำในวันนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลาทีเดียว เพราะเราจะต้องทั้งกินแล้วก็ห่อ วันนี้เราทำไข่ดาว แล้วก็ทำซอสราดไข่ดาว แล้วก็ทำตำแตง จากนั้นก็จะไปทำไก่ทอดทงคัตสึหรือไก่ทอดชุบขนมปังกรอบ แล้วก็จะมีชงเครื่องดื่มก็คือชาเย็นบ้าง มัทฉะบ้าง หลากหลายมากเลยทุกคน ต้องบอกเลยว่าเราทำกับข้าวกินเองทุกวัน จะไม่มีการทำกับข้าวครั้งหนึ่งแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็ไว้กินหลายๆ วันอะไรเงี้ย เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะทำทุกวัน ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องกลับมาทำ เราเคยเจอเพื่อนเราหลายๆ คนเนี่ยจะชอบทำกับข้าวแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น แช่ไปในช่องฟรีซบ้าง เวลาจะไปทำงานก็ถือไปทำงานแบบ แล้วก็กลับมาแล้วก็เปิดมากินอะไรเงี้ย คือง่ายแล้วก็สะดวก ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดหรอกทุกคน มันก็อยู่ที่ความสะดวกว่าแต่ละคนเนี่ยต้องการแบบไหน แต่สำหรับเราก็คือทำสดๆ แล้วก็กินตอนนั้น เราว่าการทำกับข้าวแล้วก็แช่ฟรีซไว้หรือว่าแช่ตู้เย็นเอาไว้เนี่ย คุณค่าทางอาหารมันก็จะหายไปเรื่อยๆ เราก็เลยไม่ทำแบบนั้น แต่ว่าก็มีบ้างบางครั้ง แต่ว่าไม่ได้บ่อยขนาดนั้น หลังจากที่ทอดไข่ดาวแล้วก็ตำแตงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำไก่ทอดทงคัตสึต่อ แต่บอกเลยว่าก่อนหน้านี้นะ ก่อนจะทำไก่ทอดเราออกไปซื้อของมาเว้ย เพราะว่าของทุกอย่างมันไม่พอ ทั้งแป้งทั้งขนมปังกรอบ พอกลับมาก็ต้องกลับมาทำต่อ ต้องขออภัยที่บอกว่าไก่ทอดทงคัตสึนะ มันไม่ใช่ทุกคน เราเอาหมูมาทอด เอาหมูมาทอดธรรมดาแหละ ชุบแป้ง ชุบเกล็ดขนมปังทอดธรรมดาเลย แต่มันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวทุกคน เราทำแบบวิถีชีวิตของเรา เอาแบบสะดวกสะดวกง่ายๆ ไม่ต้องวิธีการอะไรมากมาย ส่วนผสมแล้วก็จะมีแป้งคลุก เกล็ดขนมปัง แล้วก็ตัวไข่ เพื่อที่จะเอามาชุบกับหมูเพื่อให้มันหอมขึ้น แล้วก็ทำให้มันติดขนมปังมากขึ้น จริงๆ เมนูนี้ไม่ค่อยได้ทำเลยทุกคน แบบนานๆ ทีจะทำ เพราะส่วนมากแบบไปข้างนอกก็จะซื้อกินได้ใช่ไหม แบบพวกไก่ทอดทงคัตสึอะไรเงี้ย ระหว่างที่รอหมูสุกเราก็จะมาเตรียมบรอกโคลีนะ เราก็จะเอาบรอกโคลีเนี่ยลงไปต้ม ที่แรกว่าเราว่าจะจี่กับกระทะ แต่ว่าเปลี่ยนใจละ เอาไปต้มดีกว่า หลังจากที่ทำอะไรเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาจัดเตรียมกล่องข้าวนะ แล้วก็จะเอาหมูทอดเนี่ยลงไปสับๆ ให้มันเป็นชิ้นๆ นะ แล้วก็นำไปจัดลงกล่องข้าวนะ ให้ดูเป็นระเบียบสวยงามนิดนึงนะทุกคน แล้วก็จากนั้นเราก็จะเอาบรอกโคลีลงไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็จะเอามาจัดเรียงให้มันเป็นระเบียบเหมือนกันนะ เอาจริงทุกคนอย่าบูลลี่เรานะ คือเราทำแบบอาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น แต่เราทำสไตล์ตัวเองนะ คือแบบเอาทำแบบง่ายๆ เรียบๆ นะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาซอสทงคัตสึโซสุลงไปราดนะ ทำให้แบบดูสวยงามขึ้นนะทุกคน เป็นไงหน้าตาพอใช้ได้ไหม แล้วก็จะมาเตรียมผลไม้ต่อนะ แล้วก็ฝากทุกคนนะ ฝากติดตามเพจเมื่อปลาหมึกเริ่มเขียนไดอารี่ แล้วก็ฝากติดตามช่องแดงด้วยนะ ชื่อว่า taewtiwter ภาษาอังกฤษนะทุกคน ฝากด้วยนะจ๊ะ